อยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้ฉันยังไม่เคยไปไหน อย่าหวั่นกลัวและอย่าหวั่นใจจะมองเธอใกล้ๆเสมอ อาจไม่สัมผัสไม่ได้บอกรักอย่างเช่นในวันวานแต่ยังเดินข้างๆต่อให้ทางขนานไม่เคยบรรจบต่อให้ต้องพบกันเช่นดังคนไม่มีใจขอเป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่อยู่ห่างไกล ใจฉันอยู่กับเธอยังรักอยู่ทุกลมหายใจ ขอเดินข้างเธอเช่นนี้จนตาย
ขอต้อนรับแกงส้มฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
โห
สวัสดีครับแม่
ฮะโอ้โหฮะ
น้องอย่าเพิ่งขยับไปข้างหลังเยอะเพราะเดี๋ยวน้องหน้าดำ
ครับ โอเคได้ครับผม
ไป
นะฮะเอางี้
ตรงไปนะฮะ
วันนี้พี่ยังไม่เสร็จฉากเดี๋ยววันหลังฉากเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
ครับ ได้ ครับผม
นะจะกลับเลยไหม
ยังครับ
ยัง
ยัง
ยังครับโอ้
นะฮะ
อย่าเพิ่งสิเราพูดคุยกับน้องเขา
โหพี่น้องดำใจร้าย
เอา
ก่อน
อ่ะโอ้โห
อย่างนี้เพลงที่จบไปนี้เป็นเพลงละครเวที
ใช่ครับเพลงเส้นขนาน
เส้นขนาน
ใช่แต่ว่ามาทำเป็น pop version จะได้ฟังกันง่ายๆขึ้นใช่
ตอนนี้เนี่ยละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยาได้หยุดเขาเรียกว่าหยุด production ไปนิดนึง
ครับ หยุด พักการแสดงใช่ครับ
ไปการแสดงไปช่วงหนึ่งแล้วจะกลับมาแสดงอีกเมื่อไหร่
ใช่ครับ ใกล้ละก็คือวันที่9นี้
วันที่9 มกราคมนี้
ใช่วันที่ 9นี้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เหมือนกับเรียกนักแสดงกลับมา
ครับ
ซ้อมกันใหม่เหมือนกับมาทวนกันนิดนึงแล้วเดี๋ยววันที่9นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าการแสดงละครเวทีเนี่ยจะพูดกันว่านักแสดงเนี่ยเขาจะมีกฎเหล็กเลยว่าในช่วงที่แสดงละครเวทีหรือช่วงที่ซ้อมเนี่ยคุณจะไม่รับงานอื่นเลย
เปิดให้ดู ครับ คือใช่ครับคือก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่าออกไปรับได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนักแสดงที่ต้องเล่นเยอะจริงๆเนี้ย
นักแสดงหลัก
ก็ต้อง อยู่กับเรื่องส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่รับเลย
อย่างคุณเนี่ยแบบตลอดเวลาที่อยู่กับบทละครเนี่ยไอ้เลือดขัตติยา
ครับ
อยู่มานานแค่ไหนละ
โอ้ของผมนี่อยู่ประมาณแบบ 8-9 เดือนนะครับ
เขาต้องมีการซ้อมก่อนนะครับ
8-9 เดือน
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ซ้อมจนบทเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเขาไม่ได้เรียกว่าแค่จำได้นะ เขาต้องเรียกว่าเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดครับ
ซึมครับซึมครับใช่ครับ
ซึมเข้าไปจนคุณแบบไม่ต้องคิดถึงเรื่องบทแล้ว
อ๋อเหรอคือหมายถึงว่าคุณจะต้องพร้อมที่จะเป็นตัวนั้นเพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรที่จะมากวนสมาธิได้มากกว่านั้นละ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมคือเหมือน
ถ้ามีแฟนล่ะทำยังไง
อะไรนะครับ
ถ้ามีแฟนเวลาเป็นซ้อมบทละครก็ต้องห้ามคิดถึงแฟน
ใช่ครับมันก็เป็นตัวละครไปครับ
แล้วทำได้เหรอแล้วทำได้ไหม
อะไรนะครับ ทำได้ครับผมทำไมทำไม่
อ่า
จริงเหรอฮะ
ได้ครับทำได้ครับ
อ่า
อ๋อเหรอเขาบอกว่าการที่คุณมาเล่นบทละครเรื่องนี้เรื่องขัตติยาเนี่ย
ใช่ครับ ฮะ ครับ
คุณเกรงมาก
ครับ
เกรงแบบว่าเกรงมากกว่างานอื่นๆ
โอ้โห
ที่จริงๆเป็นละครเวทีเรื่องแรกป่ะ
ใช่ ใช่ครับเป็นเรื่องแรกโอ้โหถ้าใช้คำว่าตอนแรกๆเนี่ยกลัวมากคือกลัวถึงขั้นแบบ
กดดันไหม
คือเราคิดว่าเราทำไม่ได้อะ
อืม
แต่ว่าพอแบบคืออยู่กับทีมงานทุกคนได้ทำงานจริงแล้วทุกคนพร้อมจะเดินไปด้วยกันเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า
อืม
เรามันมีหลายคนที่ทำงานเพื่อโปรเจกต์นี้เงี้ยมันก็เลยแบบทำได้อย่างมีความสุข
อืม ครับ
แต่เขาบอกคุณเนี่ยเล่นเป็นจีจ้านะฮะเล่นจริงเจ็บจริงจูบจริง
ใช่
อ่า
จูบจริงกับหนูนาทุกรอบ
ครับ ใช่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับจริงครับจูบจริงทุกรอบ
เอาแล้วอย่างนี้ตัวจริงคุณไม่หึงเหรอ
อะไรนะครับตัวจริงไหนครับ
แฟนตัวจริงก็
ตัวจริงของคุณน่ะ
แฟนตัวจริงก็ไม่หึงเหรอ
ยังไม่มีจะหึงได้ไงเรา
อ่าจริงหรือเปล่า
เอาอีกแล้วแอปอีกแล้วแอปอีกแล้ว มีแฟนมา
อะไรนะครับ
มีแฟนมา
ไม่มีมีแค่คุยอยู่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเขาบอกว่าคนที่คุยอยู่เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเป็นไฮโซ
ไฮโซอะไรไม่ไฮโซ
จริงหรือเปล่า
เหรอมีแฟนไฮโซเหรอ
ไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่ไฮโซถ้าเป็นไฮโซก็ต้องเป็นแฟนผู้ดำแล้วอย่างเงี้ย
ไป
อ่า
น้องอย่าเสนอเดี๋ยวพี่สนองให้
แม่
โอ้ยตายละ
ตามจริงมีแฟนก็บอกเป็นแฟนสาวไฮโซด้วยเพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้คุณแบบว่าทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์เนมหมดทุกอย่างเลย
ไม
อืม
ไม่ใช่อันนี้คือแบบว่าเรื่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็มีคนจัดให้อะไรอย่างงี้ก็เป็นแบบว่าแฟนคลับบ้างแล้วก็เป็นพี่ๆที่เป็น
อืม อ่า
connection บ้างครับผม
อ๋อครับ
หมายถึงว่าณวันนี้จริงๆแล้วมีแฟนมีคนคุยด้วย
ก็มีคนคุยด้วยครับ
มีคนคุยด้วย
มีอีกคำถามหนึ่งที่มีคนคาใจเขาบอกว่า
ใช่ครับ ครับ ครับ
ต้อง แฟนคนเก่าเนี่ยน้องพลอยเนี่ย
โอ้
คือได้เลิกลากันไปเพราะว่าเราอยากจะมาคุยกับแฟนใหม่ที่เป็นไฮโซ
ไม่ใช
ใช่ป่ะ
อันนี้จริงหรือ่เปล่า
ไม่จริงไม่จริงครับคือต้องบอกว่าด้วยงานด้วยคือชีวิตตอนเราใช่ใช่ชีวิตก่อนที่เราจะมาเป็นเดอะสตาร์เนี่ย
อันนี้คือไม่ นี่ครับรูป ครับ
ก็อย่างหนึ่งแล้วพอมาเป็นอย่างหนึ่งเนี้ยมันก็เหมือนเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม
มันก็ด้วยอะไรหลายอย่างที่แบบเขาอาจจะยังไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยก็ด้วยนะตอนนั้นนะ
อืม
moment นั้นก็คืออาจจะเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยต้องเลิกรากันไป
อ๋อ แต่จริงๆนะคนไม่อยู่ในวงการก็ไม่เข้าใจหรอกบางที
ก็จะไม่เข้าใจ
ครับ
อืม
นะจริงๆแล้วตั้งแต่วันนี้มาเนี่ยทำงานหลายๆอย่างมาเยอะเหลือเกิน
ครับ
ละครจากแบบว่าเด็กแก๊ง
ทั้งละครโทรทัศน์ละคร
สารพัดละคร
อืม
เวทีทั้งร้อง
เวที
ครับ
เพลง
เขาบอกว่างานนี้เป็นงานที่หินที่สุดของคุณ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะอะไรมันถึงหินจริงๆ
คือละครเวทีมันใช้ทุกอย่างมันใช้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ ร้องแสดงเนาะแล้วก็มี movement มีฟันดาบมีอะไรอีกที่ผมต้องไปเรียนคือมันต้องใช้ทุ่มทั้งตัวจริงๆเนี่ยเลยต้องบอกว่ามันเหนื่อยทั้งกายทั้งใจอะไรเงี้ยคือต้องเต็มที่กับมัน
อืม
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวให้กลับมาฝากว่าการกลับมาของเนี่ยฮะ
ครับ ของเลือดขัตติยา
เลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย9เนี่ยเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวให้กลับมาฝากกัน
ครับ
ได้ครับผม
นะฮะ
ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ เอาละครับแน่นอนยังอยู่กับ Kangsom ถ้าสมมติเราจำกันได้เนี่ย Kangsom เนี่ยคุณพ่อของคุณเนี่ยก็เป็นนักแสดงเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
เขาบอกว่าคุณพ่อของคุณจะเป็นผู้กำกับด้วย
ใช่ครับก็คือกำกับอย่างละครเวทีมหาลัยหรืออะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่แบบก็คอยไปช่วยดูด้วยเพราะว่าเป็นครูสอน
อืม
acting ด้วย
เราลืมไปเลยว่าเขามีพ่อของ
อ๋อ
Kangsom จริงๆก็คือ
คุณสุรศักดิ์คือเขาก็จะเป็นนักแสดงที่แบบเล่นเป็นคุณพ่อบ่อยๆคือชื่อผู้ชื่อเนี่ย
อืม ใส่แว่นด้วย
อาจจะนึกไม่ออกแต่ถ้าเห็นหน้าปุ๊บเนี่ย
เขาบอกตั้งแต่ลูกดัง
อ๋อ
จริงๆเนี่ยเขาถอดแบบคุณพ่อเข้ามาเลยนะเขา
จริงเหรอ
ทำไมครับ
หน้าเหมือนคุณพ่อนะ
จริงฮะใช่มีคนบอกถ้าผมใส่แว่นน่ะหน้าคล้ายคุณพ่อ
ใช่เหมือนมาก
เขาบอกว่าตั้งแต่คุณแบบเป็นเดอะสตาร์ปุ๊บกลายเป็นคุณพ่อเนี่ยงานละครเยอะกว่าคุณซะอีก
จริง <laughs> อันนี้จริงครับ
คุณพ่องานละครกี่เรื่อง
ตอนนี้คุณพ่อละคร5 เรื่องครับ
โอ้โห
พ่อละคร5 เรื่อง
แน่นมาก
ลูกเล่นละครเวทีอย่างเดียว
ครับคือเดี๋ยวนี้จะเจอคุณพ่อเนี่ยต้องถามว่าพ่อว่างไหมแต่ก่อนพ่อจะถามว่าผมว่างไหมเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเหรอ
นี้ต้องถามว่าพ่อว่างไหม
เดี๋ยวนี้คิวทอง
กลายเป็นพ่อเนี่ยคิวแน่นกว่าลูกอีกแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ละครพ่อ 5 เรื่อง
พ่อแบบแน่นมาก ใช่สุดยอดตอนนี้คุณพ่อแบบ
อืม
โอ้โห
สุด
นี่อยากถามหน่อย
จริงๆแล้วคุณ
ๆครับ
ตอนนี้
พ่อเวลาเขาเห็นผลงานลูกเขาแล้วเขาว่าไงบ้างเพราะคุณพ่อเป็นผู้กำกับด้วยเป็น
เออ
ใช่ครับ
ครูสอน acting ด้วยซ้ำ acting coach ด้วยซ้ำไป
ครับ คือจริงๆส่วนใหญ่คุณพ่อจะไม่ค่อยได้แบบมาคอมเมนต์หรืออะไรมากคุณพ่อจะเป็นให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าคุณพ่อ
อืม อ๋อ
จะเชื่อมือผู้กำกับหรือว่าทีมงานของเราอยู่แล้ว
ของ Exact
อย่างนี้เขาเรียกเป็นเลือดศิลปินหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ เออ
ก็เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
มันแบบว่า มันลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออนะฮะ
อืม
เขาเรียกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ
เออนี่คุณ
คุณจะถามว่าไง
ผมจะถามว่าตอนนี้เขาร้องเพลงแล้ว
ครับ
ละครโทรทัศน์ก็เล่นแล้ว
ครับ
ละครเวทีก็เล่นแล้ว
ฮะ
นี่คุณอยากทำอย่างอื่นอีกไหม
คือจริงๆอยากลองเล่นซิทคอมใช่
ตอนนี้ขาดดีเจ
ดีเจ
อ่า
ดีเจอย่าไปทำเลยเงินน้อยน้อง
จริงๆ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 ดีเจเนี่ยผมศึกษาเรื่องเปิดแผ่นอยู่แต่ว่ายากใช่
อ๋ออ๋อเป็นแบบเปิดแผ่นอย่างนี้
เขาเป็นแบบเขาชอบทำเพลงแรป
แต่เอาจริงๆนะผมอยากเล่นซิทคอม
อ่า อ๋อซิทคอม
ทำไมเงินมันแน่นอนดี
ไม่ผมรู้สึกว่า
หรือยังไงฮะ
มันฝึกไหวพริบ
เขาเรียกว่างานประจำ
อ๋อ
ฝึกไหวพริบฝึกไหวพริบครับ
อ่า
ฝึกไหวคืออยากจะเล่นซิทคอม
ใช่
อ๋อจริงๆซิทคอมก็ยากนะผมก็เคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งมันจะมีจังหวะที่แตกต่างจากละครปกติทั่วไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ยากผมเคยเห็น ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
แน่นอนวันนี้งานตลอดทั้งวันเลย
ครับ
มีเวลาสวีทกับแฟนไหม
โอ้ยแฟนยังไม่มีเลยครับจะให้สวีทกับใครสวีทพี่มดดำยังไง
ฮะ
มีเวลาสวีทกับคนที่คุยกันไหม
เออ
อ่า
อ๋อไม่มีไม่มีโอ้โหทุกวันนี้ก็มีเนี่ยคือเพิ่งได้อยู่ช่วงปีใหม่ก็อยู่กับครอบครัวไม่ได้ไปไหน
ต้องถามอย่างนี้ อืม
ท่านผู้ชมฮะแต่คนคนนี้เด็กคนนี้หลังจากมาเป็นเดอะสตาร์ที่ประชาชนเลือกกันมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาบอกคุณภูมิใจที่สุด
อืม
ก็คือการปลดหนี้
ใช่
ให้กับครอบครัว
ใช่
ตอนนั้นเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
คือจริงๆเป็นหนี้เบ็ดเสร็จคือหมายถึงว่าก็มีทั้งในระบบนอกระบบนะครับก็คือจริงๆแล้วก็เป็นอยู่ประมาณ
อืม
ตอนนั้นคือที่บ้านลำบากถึงขนาดต้องไปกู้นอกระบบด้วยซ้ำไป
2 ล้าน คือใช่ก็คือเหมือนกว่าคนรู้จักอะไรเงี้ยก็คือรวมๆแล้วก็ประมาณ2
อืม
ล้านอะไร
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้คือแกก็
เรียบเรียบร้อย
คือจริงๆตอนนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้หมดแบบหมดเกลี้ยงแต่ว่าคือสบายขึ้นเยอะแล้วก็รวมไปถึงเราก็มีโอกาสแบบให้พี่ๆน้องๆได้ไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยก็โอเค
โอ
คือตอนนี้คุณก็หมายถึงว่าคุณได้สร้างความฝันนอกจากปลดหนี้ให้ครอบครัวแล้วเนี่ยยังให้พี่น้องได้มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศ
้ โอ้
ใช่ครับใช่
แล้วไม่เหนื่อยตายแล้วมันจะต้องหาเงินเท่าไหร่ยิ่งตอนนี้เงินไทยอ่อนค่า
โอ้น่ารักมากเลย
ไม่คือผมรู้สึกว่าคือเรามีแรงเราทำไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
ว่าคืออย่างคุณพ่อคุณแม่เขา ก็มีงานที่เขารักเขาก็ได้ทำแต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถให้ทุกๆคนได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำได้เพิ่มขึ้นด้วยก็
อืม อืม
รู้สึกยังไงบ้างอายุเพิ่งสองต้นๆ
ถือเป็นที่ดี
เออ
หมาสามารถปลดหนี้ให้ได้แล้ว
ต้องทำงานแบบว่า
ได้มีโอกาสส่งพี่ส่งน้องไปเรียนเมืองนอกเมืองนาแล้ว
อืม
คือต้องบอกว่าดีมากนะเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้ทำงานเร็วแล้วก็ได้มีโอกาสแบบเรียนรู้เร็วแล้วก็
อืม
รวมไปถึงว่าได้ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยถึงแม้โอเคมันก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าเราก็มีโอกาสทำให้เขาแบบได้สบายขึ้น
ครับ
และแน่นอนครับเลือดขัตติยา
อืม
เดอะมิวสิคัล กลับ
อืม
ครับ
มาแล้ววันที่9นี้
ใช่
อยากจะฝากบอกอะไรยังไงบ้าง
อ่า ฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อย
ก็ขอฝากนะครับคือคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วก็รวมไปถึงใครที่ ไปจองบัตรรอบนั้นไปแล้วแล้วก็ปิดไปก็เอาบัตรมาเปลี่ยนได้แล้วเราเจอกันครับตั้งแต่วันที่
อืม
นะครับ
9
และแน่นอนครับไปเจอกับเด็กคนนี้มากความสามารถเหลือเกินวันหลังเดี๋ยวมาพูดคุยกันแบบว่า
ครับ
ได้
เปิดใจ
อืม
ได้ครับ
เด็กคนนี้ประสบความสำเร็จเร็วเหลือเกินขอบคุณแกงส้มที่วันนี้แวะเวียนมารายการเราขอบคุณฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันหลังมาที่ฉากมาเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาวันหลัง
ผมขอบคุณครับ ได้เลยครับผม
มานั่งคุยกันสบาย
ได้เลยครับผมยินดี
เอาละครับพรุ่งนี้กลับมาเจอบอก9เล่าสิบนะฮะเดี๋ยวนี้เรามาเร็วกันขึ้นนะครับกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ
ๆครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ